นะคะ เวลาจำกัดก็คือแค่ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะ แค่ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เท่านั้น วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ส่วนถ้าเกิดอยากสนใจอ่าอยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดการผ่อนชำระหรืออ่าเกี่ยวกับเรื่องรถนะคะ หรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง อ่า เอกสารในการออกรถนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ หรือเรามีช่องทางหลายช่องทางในการติดต่อนะคะ ทางเพจ Facebook ก็มีนะคะ เพจ Facebook นะคะ เสรีไทยรถสวยรถดีบุรีรัมย์อันนี้สามารถเข้าไปใน Facebook เลยนะคะเราพิมพ์ค้นหาได้เลยนะคะ เสรีไทยรถสวยรถดีบุรีรัมย์นะคะ สามารถทักเข้าไปทางเพจนะคะ inbox นะคะ จะมีพนักงานหลายท่านคอยตอบคำถามให้อยู่นะคะ ว่าอ่าเราใช้รถ เราใช้เอกสารรุ่นไหนชอบรถแบบไหนนะคะ จะมีหลายท่านให้คำแนะนำอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกทาง Facebook นะคะ หรือทางเบอร์โทรได้เลยนะคะ เพราะหลายท่านชอบดู YouTube นะคะ ชอบดู YouTube แล้วก็อาจจะไม่ได้เล่น Facebook นะคะ ก็ทางเบอร์โทรได้เลยนะคะ โทรไปสอบถามนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะมีอ่ามีพนักงานนะคะ หรือทางสำนักงานของเรานะคะ คอยรับโทรศัพท์และคอยตอบคำถามให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอยู่นะคะ หลายท่านที่สนใจมองหารถใช้งานนะคะ และจะบอกไว้เลยนะคะ ว่าของเรามีบริการทั่วประเทศไทยนะคะ ของเราเน้นขายออนไลน์นะคะ เพราะว่าเราขายออนไลน์มาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ เราขายออนไลน์ไม่เคยมี อ่าเขาเรียกว่านะ ลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่โทรมาสั่งซื้อพูดง่ายๆนะคะโทรมาสั่งซื้อรถสวยๆของเรานะคะ ไม่เคยผิดหวังเลยหลายท่านที่ไม่เห็นรถนะคะ พอเห็นรถแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะของเราคัดเกรด A คุณภาพดีนะคะ อันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ว่าพามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มของ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า S Blue Power นะคะ การใช้งานนะคะ อันนี้ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าชอบแบบไหน เพราะว่ารถของเรานะคะ ถ้าเป็น Isuzu D-Max ก็จะมีหลายหลายสเปคนะคะ สองจุดห้า หนึ่งจุดเก้า อันนี้ก็สามารถเลือกได้ตามชอบเลยนะคะ ว่าชอบใช้งานแบบไหนนะคะ ใช้งานแบบใช้กำลังเยอะหน่อยก็เป็น สองจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดเก้า ก็วิ่งแบบสบายๆนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ก็มีหลายรถหลายรุ่นหลายคันนะคะ ที่ให้ดูกันนะคะ ลอง ซอมๆนะคะ หมุนกล้องมานิดนึงนะคะ ฝั่งทางโน้นของเราก็มีนะคะ รถติติดตู้นะคะ รถตอนเดียวติดตู้นะคะ นั่นนะคะ ก็จะมีหลากหลายรุ่นเหมือนกัน มีทั้ง Revo นะคะ มีทั้ง Isuzu นะคะ Toyota นะคะ ก็หลายรุ่นเช่นเดียวกัน รถของเราค่อนข้างเยอะนะคะ แต่จะบอกว่านะคะ ไม่ได้แค่เยอะที่หน้าร้านนะสต็อกก็เยอะด้วย ที่สำคัญจองก็เยอะนะคะ จัดปล่อยไปกันก็เยอะด้วยนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถนะคะ เข้ามาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าอยู่ใกล้นะคะ ขอเชิญเรียนเชิญได้ที่ร้านเสรีไทยรถสวยของเรานะคะ อยู่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็เข้ามาคุยกันได้มาที่หน้าร้านได้เลย แต่ถ้าท่านใดที่บอกว่าไม่สะดวกเลยตอนนี้นะคะ เพราะมีหลายจังหวัดนะคะ ที่ไม่ให้ออกต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องมานะคะ เรามีการถ่ายวิดีโอนะคะ มีถ่ายคลิปให้ดูกันเลยนะคะ อันนี้พามาดูไลฟ์สดนะคะ แต่เราจะมีต่างหากนะคะ ในการถ่ายคลิปวิดีโอแต่ละคันนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ภาพนิ่งก็มีนะคะ ซูมให้เห็นชัดๆไปเลยทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถพูดคุยกันได้ โทรมาก่อนนะคะ แอดไลน์กันเข้าไปนะคะ ก็จะได้ อ่าเพื่อนๆแล้วก็ได้ขอดูรถนะคะ เห็นเลยทุกซอกทุกมุมกันไปเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะ อันนี้เราพามาไลฟ์สดเป็นบางคันบางส่วนนะคะ ท่านใดที่อยากดูเจาะลึกกว่านี้นะคะ อยากดูเจาะลึกกว่านี้ก็สามารถเข้าไปทางเว็บไซต์ได้นะคะ เสรีไทยบุรีรัมย์นะคะ เสรีไทยบุรีรัมย์ ดอท คอม นะคะ เข้าไปดูนะคะ จะมีรถหลายคันหลายรุ่นให้เลือกเลยนะคะ ว่ารถราคาไหนนะคะ ปีอะไรทุกซอกทุกมุมเลย อันนี้จะมีทั้งคลิปวิดีโอเป็นสั้นๆ แล้วก็จะมีเป็นภาพทุกซอกทุกมุมให้ดูเลยนะคะ สามารถเข้าไปเลือกดูได้นะคะ แต่ถ้าเกิดอยากโทรมาคุยนะคะ อยากเห็นวิดีโอคอลคุยกันเห็นรถชัดๆแบบนี้นะคะ เหมือนไลฟ์สดเลยก็สามารถทักไปทางเพจ Facebook นะคะ เสรีไทยรถสวยรถดีบุรีรัมย์นะคะ ก็จะมี พนักงานนะคะ คอยตอบอยู่นะคะ อาจจะแอดเป็นเพื่อนส่วนตัว แล้วก็พามันดูเป็นคันๆไปนะคะ อันนี้ก็ลองเข้าไปดูนะคะ ก็ยังไงพี่น้องฝากไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รถมือสองเสรีไทยบุรีรัมย์นะคะ ทางช่องทาง YouTube นี้นะคะ ไม่ได้มีแค่เรื่องรีวิวรถนะคะ ไม่ได้มีเกี่ยวกับอ่า ความบันเทิงอย่างเดียวยังมีสาระคลิปอื่นๆให้ด้วย อย่างเช่นเกี่ยวกับเกร็ดความรู้นะคะ ลองเข้าไปดูเข้าไปติดตามกันดูนะคะ ความบันเทิงก็มีให้ชมกันเพื่อคลายเครียดนะคะ เอาเป็นว่ายังไงไลฟ์นี้พี่น้องขอฝากไว้ก่อนเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้าเดี๋ยวอาจจะเป็นท่านอื่นๆนะคะ เป็นน้องบิ่มเป็นน้องอ้อนะคะ เข้ามาไลฟ์สดให้ดูเป็นรถรุ่นรถเก๋งบ้างรีโวบ้างนะคะ สลับกันไปเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่น้องไปก่อนสวัสดีค่ะ จบยัง